สวัสดีครับเพื่อนตอนนี้เราอยู่บนเขาลูกช้างนะครับเดี๋ยวที่อยู่ข้างหน้าเรานั้นคือ เขาช้างเผือกเป้าหมายของเราในทริปนี้นะครับ
ครับผมแล้วก็ด้านล่าง
นะครับ ซูมลงไปนิดนึงครับ เราจะเห็นเป็น
เต็นท์เต็นท์
สีๆตรงนั้นจะเป็นจุดกางเต็นท์ของเรา เราจะนอนตรงนั้นนะครับ
ครับผม
จะเป็นหุบเหวลงไปข้างล่าง แล้วก็ต้องดูตรงนั้นครับ ตรงนั้นตรงนั้น
ตรงนั้นนะครับ
สันคมมีดครับ สันคมมีดอ่า
ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
ตรงนั้นคือสันคมมีดนะครับ วันนี้เราจะไปวัดใจกันที่สันคมมีด
ก็ ประมาณสี่โมงนะ
ครับ ใครตกไปก็ช่างแม่งครับ
เฮ้ยจะบ้าเหรอ บรรยากาศ
<laughs> นะครับมาดูตรงนี้ นี่คือทางที่เราเดินมา <laughs> ข้ามมาไม่รู้กี่ลูก
ไหนทางไหน นี่ครับ
ไปไกลนู้นเห็นไหมครับ ขาวๆตรงโน้นตรงโน้น
ตรงนู้นเลย
มันคือหมู่บ้านอะไรก็ไม่รู้
ใช่ซึ่งเราเดินมานะครับผม
แต่เรา <laughs> น่าจะเป็นอีต๋องนะครับ
ที่เราเดินมาครับผม ไกลชิบ <laughs> โอเค
อ่า อยู่บ้านดีๆไม่ชอบนะครับ มาเดินทรมานครับ
นี่ครับทางที่เราเดินมาเราก็ไต่สันมาประมาณ ลูกเล็กลูกน้อยรวมแล้วก็ประมาณสิบลูกอะครับ ก็
อ่า แล้วก็ ไม้เห็นไหมเห็นนะครับ ด้านโน้นครับ ด้านโน้น ด้านโน้น ด้านโน้นจะเป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์นะครับ จะเป็นแอ่งน้ำเห็นไหมเห็นไหม
ยังเห็นเครื่องอยู่ เห็นเห็นอยู่
เห็นนะ ตรงโน้นนะครับ เป็นน้ำน้ำแต่เป็นเขื่อนวชิราลงกรณ์ ก็
เดี๋ยวเจอกันที่ลานกลางเต็นท์ข้างล่าง
ด้านนี้นะครับ ด้านนี้
เอายังไม่อีกเหรอ
ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งพม่านะครับ
เฮ้ยตรงนั้นดอยอะไรที่เรานอนนะ
เนินกูดดอย
อ๋อเนินกู่ดอยที่เรานอนเมื่อคืนนะครับเอ่อที่ทำการอุทยานแห่งชาติทองผาภูมินะครับผมไกลๆตรงนู้นเลย
โอเคครับ เดี๋ยวเรามาเจอกันต่อตอนเย็น
อ่าเดี๋ยวเจอกันข้างล่างที่ลานกลางเต็นท์แล้วกันครับผม